นะครับพี่น้อง ยามตุ่มครับมื้อนี้ มาเบิ่งน้ำกันครับลุ้นน้ำกัน เบิ่งหลังแรก หมายเก่าครับ ป่าป่าหมองเก่า ใส่เทียที่สามแล้วครับนี่ โอ้ยเงียกับเงียเก่าครับเงียมันหมูเก่า ไหนเนาะ หลังแรกบ่มีหยังครับ เบิดระบ่ปลาไหลเนี่ย มาเบิ่งหลังที่สองครับพี่น้องครับ อยู่น้ำกันไม่ชื่อได้ล่ะ โอ้ย หลังที่สองเอาเป็นไงขึ้นฝนตกครับพี่น้องตกเบิดขึ้นเลย หลังที่สองบ่มีหยังครับ ห่วย มันเบิดอีหลีบ่วะ ไปต่อครับพี่น้องครับ สองหลังแล้วบ่ถือยัง มีมือใส่บ่วะ ใส่บ่วะ เจ็บเลยวะ ลงใส่อยู่ครับพี่น้อง ลงเริ่มอยู่ลงตุ่มละ มาใส่คำคำครับผมว่าเรียกบริไทยพี่น้องเบิ่ง โอ้ เอียนหน่อยตัวนึงครับ มาครับพี่น้อง เอียนหน่อยตัวเดียว ไปเบิ่งกันต่อครับ ยามเก่าว้า โอ้ย ยามเก่าปวดที่ได้บุพี่น้องเอ้ย มันสิดี เอียนหน่อยตัวนึง เอามาลุ้นกันต่อครับ บุเรียอยู่บ่ เอ้ยไปเชียร์ได้ล่ะ หลงตุ่มละพี่น้องเอ้ย อยู่ทางไหน ใส่เปล่าไรจำตุ่มก็บ่ได้จำหมองใส่ก็บ่ได้ เดี๋ยว เบิ่งต่อพี่น้องเบิ่งต่อ ลงลงสู่ลงหมอง หลังนี่ตั้งเหมือนเก่าเทียก่อนเลย ถือว่าเทียบก้อนได้สี่ตัวครับมอง โอ้ย ปลาไหลหน่อยครับพี่น้อง ไหลหน่อยตัวหนึ่ง ต้องใช้สีเบิร์ดนะพี่น้องครับ ตัวนี้ต้องใช้สีเบิร์ดแต่งวดก้อนยกก้อนผุน ว่านี่รอบที่สามแล้ว บ่มีหมองใส่ครับพี่น้องครับ หลังนี้ก็บ่มีหยัง แล้วไปเบิ่งกันต่อครับ ผ่านไปแล้วหาหลัง ว่าจะเห็นหนาปลาไหลหน่อยสองตัว เบิ่งเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับ เป็นจังได นี่ อันนี้ก็ตั้งหมองเก่าคือกันครับ สามเทียแหละหมองนี้ บ่มีหยังครับ สงสัยสิเบิดแท้ๆครับพี่น้อง เอ้าไปเบิ่งกันต่อครับ มีบ่ อันนี้ หลังนี้นี่ หมู่บ้านน้ำหน่อยๆครับมีขึ้นฝนตก น้ำมาตืม จะเป็นยังไง อันนี้ก็บ่มีหยังครับ บ่มีหยังจักตัว ไปเบิ่งกันต่อครับ ว่านเบิดเทีย เบิ่งกันต่อครับพี่น้อง มีหยังบ่ โอ้ เบิดคักเบิดแน่ใช่ปะ โอ้ ตัวนึงครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับนี่ อ่ะแต่ตัวนึง ไปอีกหลังนึงครับ หลังนี้ บัวเดียวกันนะครับแต่ว่าใส่คนละแจ เป็นไง ปลาไหลน้อยอีกแล้วครับ นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ ตัวน้อยๆครับ เอาพี่เบิ่งกันต่อครับนี่อีกสองหลัง เป็นยังไงมือนี่ เบิ่งกันต่อครับพี่น้อง มียังบ่ โอ้ เบิดคักเบิดแน่ใช่ปะ โอ้ ตัวนึงครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับอืม อ่ะเดี๋ยวตัวนึง ไปอีกหลังนึงครับ หลังนี้ บัวเดียวกันนะครับแต่ว่าใส่คนละแก่ เป็นไง ปลาไหลน้อยอีกแล้วครับ นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ ตัวน้อยๆครับ เอาพี่เบิ่งกันต่อครับนี่อีกสองหลัง เป็นยังไงมือนี่ หลังนี่ หวดก้อนน่ะได้เงียบตัวยังไงครับ มันก็ผ่านไปหามือนะครับทีนี้ท่านมีปลาไหลมาอีกบ่ผู้ครับ มันมีหมูใส่ก็ได้ขึ้นมาใส่หมูเก่า มาเบิ่งกันครับ ออกหัวออกก้อย มันมาแน่ปุ้ย เอ้า นี่ งูปลา โอ้ยถึงงูครับพี่น้องครับ ถึงงูถึงงู งูป่าครับ อ้าวงูนี่ครับ หลังสุดท้าย เป็นยังไง เบิดคักเบิดแน่เถอะ แต่ว่าง่าดันเนี่ยพี่น้องครับเห็นไหมครับง่าดัน แต่จะมีตัวบ่มีตัว บ่มีตัวครับ โอ้ตัวเจ้าของละ เอ้าเข้าไปสนิทกันพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปสรุปผลกันอยู่บ้านได้ตัว มาครับพี่น้อง มาสรุปผลกันครับ หมายเก่าโมหมานครับมื้อนี้ ตุ่มสิบเอ็ดหลังครับ หลังแรกมันยัง เมียเฮาสิ เก็บไว้ที่เก่านะครับเอ้ยใส่อีก อ่า เรียกว่ามันใหญ่ ปลาไหลหน่อยครับ หนึ่งตัว หนึ่งไว้ครับ เดี๋ยวใส่ได้ครับอันนี้ใส่ตัวที่สามที่สี่ละ สามนี่ผมมียังครับ เมียลงทุนทีเดียวนะครับลงทุนทีเดียวใส่ได้หลายรอบ ใส่ตู้เย็นไว้ครับ หลังจากที่เขา ใส่ไปแล้วเขาใส่ตู้เย็นไว้ใส่ตู้ อันนี้มีหนึ่งตัวครับ ส่งเป็น ไงเล็กน้อยครับ โอ้ยสิลายครับครับนี่ นี่น้อยครับ เป็นไม้เก่าครับ รอบนี้ ไม้เก่าผมใส่มากรอบที่สามครับ รอบก่อนที่ผมถ่ายพี่น้องเบิ่งกะ กับน้องนี่นะครับ ป่าป่ามตู่นั่น เป็น ร่องปาล์มครับ ปลาไหลมันขึ้นไปอยู่ยามแล้งก็บ่มีน้ำครับ ตุ่มลัง ซื้อเพิ่นมาครับ ลังซื้อเพิ่นมาเอาเบิ่งตัวอย่างครับ เบิ่งตัวอย่างง่า โอ้ขี้ลายครับแท้มัน ตัวปลาไหลซ้ำขี้กระเดียนนี่นะครับ พี่น้อง เก็บมันเดียวบ่เห็น ดูกระดูกหน่อยมันนั่นตัวนึง แม่งเลยวะ โอ้พี่น้องสี่ตัวน้อยๆ น้อยเห็นบ่ครับ ไหลสี่ตัว นี่แต่ทอขี้กระเดียนนี่นะครับ เอาฝากไว้สักนี้ก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมือหนาเขาแก่มือใหม่